พาทุกคนออกมาเดินดูนะ ดอกหญ้า แม่โทมัสจะมาเก็บ เก็บผักไปกินที่ทุกคนว่าน่ะ อย่างนี้หรือเปล่าคะทุกคน แม่โทมัสไม่เข้าใจนะ อันนี้ใช่ไหม ที่เขาว่าผักเสี้ยน ผักเสี้ยนเยอรมันน่ะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แม่โทมัสก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคน เนี่ยเยอะมากเลยอะทุกคน ดอกหญ้านะคะ ไม่ใช่ดอกไม้ เป็นหญ้านะทุกคน ทุ่งหญ้าแล้วมันก็ จะมาเป็นดอกไม้ เยอะอ่ะทุกคนนะ ดูสิ แม่โทมัสจะให้ดู ยิ่งกว่าทุ่งลาเวนเดอร์เลยอ่ะทุกคน นะ อันนี้ขึ้นยังไม่ชัดเจนนะทุกคน เพิ่งจะเริ่มนะทุกคน เนี่ย เยอะนะคะ แม่โทมัสจะเก็บภาพให้ดูนะทุกคน สวยอ่ะทุกคนหน้าร้อนนะคะ กำลังจะมา ดอกไม้พวกนี้ก็จะบาน ดอกหญ้านะทุกคนก็จะบาน ดอกริเวอร์ซานค่ะทุกคน นะ ชาวนาเยอรมันนะทุกคน เนี่ยแม่โทมัสพาทุกคนออกมาดู คนที่เนี่ยเขาจะเลี้ยงวัวนมนะคะทุกคนทำฟาร์มวัวนมเนี่ย ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเขาจะเอาวัวเขาออกมาปล่อยข้างนอกนะทุกคน แม่โทมัสว่าวัวเขาอยู่ประมาณยี่สิบตัวนะคะ คนที่นี่มันอยู่ที่เรามีพื้นที่เยอะน้อยนะทุกคน บางคน ถ้าบางบ้านเนี่ยมีมีที่ดินยี่สิบไร่เนี่ยเขาก็เลี้ยงยี่สิบตัว เพราะว่าเขาจำกัดนะทุกคน ที่เยอรมันเนี่ย ตามเนื้อที่ค่ะทุกคนเนี่ย บ้านเขานะคะทุกคนชาวนาเยอรมัน เนี่ย ดอกไม้เขาจะบานเพื่อนบ้านแม่โทมัสนะแม่โทมัสมาเดินถ่าย แม่โทมัสมาเดินเล่นนะทุกคนแม่โทมัสเห็น ถ้าใครมีเนื้อที่สามสิบไร่ก็ เลี้ยงสามสิบตัว มีให้ให้ให้ ที่ดินห้าสิบไร่ก็ห้าสิบตัวทุกคน แล้วก็จะจับนะที่ที่เยอรมัน คนเยอรมันนะทุกคนนะคะแม่โทมัสฝากให้ดู แต่แม่โทมัสจะไปถ่ายดอกไม้ข้างๆนะทุกคนข้างแม่โทมัสตรงนั้นอ่ะ มันกำลังเหลืองนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปรีดนมวัวนะทุกคนเอาเข้าไปใน ในคอกนะในโกดังที่ว่าคอกวัวนะทุกคนเขาก็จะมีเครื่องเครื่องปั๊มนมวัวนะทุกคน นะ เดี๋ยวตอนเช้าเขาก็จะเอามาปั๊ม อีกทีหนึ่งตีสี่ตีห้านะแล้วหกโมงเช้าเขาก็จะมีรถที่สหกรณ์นมวัวนะคะมาเอาอ่ะ จะเป็นอย่างเงี้ยทุกบ้านทุกคน บางบ้านนะมีที่ดินเยอะ ห้าสิบไร่อ่ะเขาต้องเลี้ยงวัวถึงห้าสิบตัวน่ะงานเยอะอ่ะทุกคน เกษตรกรที่เยอรมันอ่ะชาวนาเยอรมันอ่ะนะเขาไม่ได้ทำ มีบางที่เขาก็จะทำอ่า ข้าวโพดเอ่อข้าวโพดนะทุกคน ข้าวฟ่างข้าวกล้องอย่างเงี้ยสำหรับมาทำขนมปังแต่นี่บ้านนี้เขาทำวัวนมทุกคน นะ ทำวัวนมส่งส่งโรงงานนะทุกคน เนี่ยทุกคน คนเยอรมันนะ เขามีธุรกิจฟาร์มวัวนมเนี่ย ตัวนั้นเดินมาหาแม่โทมัสเดี๋ยวแม่โทมัสจะเก็บภาพรอบๆให้ดูนะทุกคนเนี่ย แถวบ้านแม่โทมัสเนาะมีแต่เขาเห็นไหมทุกคน เนี่ย โอเคนะทุกคนแม่โทมัส ฝากติดตาม Phannee แม่โทมัส Family อะทุกคน ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้แม่โทมัสกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเราจะไม่พลาดคลิปต่อไปของแม่โทมัสเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ